ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรายังอยู่กับ All New Scoopy Scoopy นะครับ ยังไม่มี I นะครับ ตัวนี้ไม่มี I แล้วนะครับ เพราะว่าHonda นะครับ ตัดตัว I ออกไปนะครับ เพราะว่ารถหัวฉีดนะครับ ตอนนี้มีทุกรุ่นแล้วนะครับ เพราะเมื่อก่อนมี I ก็คือ บ่งบอกว่าเป็นหัวฉีดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ รถ Honda เป็น หัวฉีดทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เลยตัด I ออกนะครับ ก็วันนี้
Okay.
ผมจะพามาดูสีดำนะครับดำเงาตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับรองท็อปนะครับ รองท็อปนะครับ จะมีทั้งหมด3สีนะครับ มีสีแดงนะครับ สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวรอรถมาจริงๆนะผมจะถ่ายให้ดูนะครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีดำตัวนี้นะครับ สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำนะครับ ก็วันนี้ผมเอาตัวสีดำมาให้ดูก่อนนะครับดำเงานะครับ ตัวนี้เป็นเงามากเลยนะครับ เงาจนแบบ มองเห็นตัวเราด้วยนะครับ มองเห็นตัวเราด้วยนะครับ เงามากนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเดิน ดูตัวรถก่อนนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ จะบอกนะครับ ความแตกต่างระหว่างตัวท็อป กับตัวรองท็อปด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากดูคลิปหน้านะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับเราจะทำให้นะครับ เราจะมีตารางการผ่อนนะครับ ผมจะบอกตารางการผ่อนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ อันนี้นะครับ ตัว body นะครับ เพราะว่าผมทำไปเยอะมากนะครับสำหรับคลิป Scoopy i นะครับ หลายๆท่านคงจะเบื่อแล้วแหละผมว่านะครับ เยอะมากเลยนะครับ ก็จะพาดูคร่าวๆนะเผื่อใครสนใจนะครับ ตัวรองท็อปนะครับ เราเริ่มจากสีเลยนะครับ สีตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับ นี่นะครับดู ตัดลายด้วยนะครับ ทองนะครับ ตัดลายด้วยทองแบบนี้นะครับ ลายมีแค่1จุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ1จุดนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ มีแบบนี้แค่นี้เองนะครับ ลายนะครับ เป็นสติกเกอร์แบบเรียบนะครับ ก็มีทั้งสองข้างเลยนะครับ ลายคล้ายๆกันนะครับแต่เป็นแบบเรียบนะครับ นี่เห็นไหม รูปดูมันจะเป็นแบบเรียบๆนะครับ ด้าน ทั้งสองข้างเลยนะครับ สติกเกอร์มีแค่นี้เองนะครับ ส่วนตัว Scoopy ตัวนี้จะเป็นแบบนูนนะครับ นี่ครับสัมผัสดูได้นะครับ เป็นแบบนูนนะครับ จะ เป็นสีทองนะครับ ตัดด้วยทองนะครับ Scoopy นะครับ สวยมากเลยครับ สวยมากเลยนะครับ ดูสวยมากครับดำทองนะครับ นี่ครับ ที่วางเท้าตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ จะไม่เหมือนตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปจะเป็นสีต่าง สองข้างจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับพื้นวางเท้าตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ เราจะเป็น บังลมด้านในนะครับตัวหน้าด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ นี่ครับสองตัวนะครับจะเป็นดำด้านนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นล้อขอบ14นะครับ เป็นซี่ลวดนะครับ ขอบ14นะครับ ตัวรองท็อปจะเป็นซี่ลวดขอบ14นะครับ ก็ยางหน้าก็ใช้เบอร์นะครับ 80/90นะครับ ขอบ14นะครับ เป็นของ V Rubber นะครับ ส่วนล้อหลังนะครับ ก็เป็นเบอร์ 90/90นะครับ ขอบ14นะครับ V Rubber เหมือนกันนะครับ เป็นซี่ลวดทั้งคู่นะครับ หน้าหลังนะครับ นี่นะครับ นี่เครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยนะครับ เครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยนะครับ ตัวนี้มีคันสตาร์ทมาให้ด้วยนะครับ มีคันสตาร์ทมาให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวท็อปไม่มีนะครับ ก็เราสามารถ เหยียบตรงนี้ได้เลยนะครับ เวลา แบตเตอรี่หมดนะครับ หรือว่า สตาร์ทไม่ติดสตาร์ทมือไม่ติดนะครับ เราสามารถสตาร์ทเท้าได้นะครับ ก็ขออนุญาตใช้เท้าเนาะให้เรานะครับ ตั้งขาตั้งคู่นะครับ แล้วเอาขาตั้งข้างขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ถึงจะสามารถสตาร์ทติดได้นะครับ นี่นะครับเราก็เหยียบคันสตาร์ทตรงนี้นะครับ ก็ตอนเหยียบคันสตาร์ทเนาะ ให้เรากำเบรกด้วยนะครับ ให้เรากำเบรกด้วยนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็กำเบรกนะครับแล้วก็เหยียบคันสตาร์ทโทษนะครับโทษขอโทษนะครับ เหยียบนี้นะครับ เอาขาตั้ง คู่ตั้งแบบนี้นะครับ ขาตั้งข้างขึ้นนะครับ แล้วก็กำเบรกนะครับ สตาร์ทเท้านะครับ ถึงจะติดนะครับ เวลาสตาร์ทเนาะ เผื่อใครฉุกเฉินนะครับ สตาร์ทมือไม่ติดนะครับ นี่โช้คหลังตัวนี้จะเป็นสี บรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์นะครับ ตัวท็อปจะเป็นสีดำนะครับ นี่นะครับ ไฟท้าย ถอดดูดีไหมครับ ถอดดูดีไหมนะครับ จะเสียเวลาไปไหมนะครับ ถ้าอยากดูนะครับ ขออนุญาตเลยแล้วกันเนาะนะครับ ถอดนะครับ ให้เห็นกันเลยนะครับ มีหลายคอมเมนต์เยอะมากนะครับ บางคนก็ LED นะครับ บางคนก็หลอดมีไส้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ถอดนะครับ ถอดดูเลยนะครับ เสียเวลานิดนึงเนาะเพื่อความชัวร์นะครับ จะได้รู้ว่า LED หรือไม่ LED นะครับ ก็ไขน็อต2ตัวนะครับ จะได้เลิกเถียงกันเนาะเพราะว่าหลายคนก็ บอกว่าใช่นะครับ หลายคนก็บอกว่าไม่ใช่นะครับ ก็เลยถอดดูซะนะครับถอดดูซะ นี่ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้รถใหม่นะครับ ยังไม่ได้ต่อแบตเตอรี่นะครับ ก็ขออนุญาตถอดดูเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเถียงกันยากนะครับเสียเวลานิดนึงเนาะเพื่อความชัวร์ นี่สรุปนะครับหลอดมีไส้นะครับหลอดมีไส้นะครับยังใช้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ไฟท้ายนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาประกอบเองนะครับประกอบใส่กับคืนนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ มีไส้นะครับ สรุปนะครับ ไฟท้ายมีไส้นะครับใช้หลอดมีไส้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับสองข้างนะครับ ส่วนไฟหน้าเป็น LED แค่นั้นเองนะครับ อ่ะอาจจะไม่ เดี๋ยวมาใส่ทีหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะก็ขนาดใหญ่มากนะครับดู เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับ เต็มใบได้นะครับ แต่ว่าขนาด ไซส์ใหญ่นะครับ ไม่สามารถเก็บได้นะครับ แต่ว่า ไซส์เต็มใบนะครับ ที่ไม่มีคางนะครับ ไม่มีคางสามารถวางหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับ ใต้เบาะนะครับ นี่ครับถังน้ำมันนะครับ มีคอมเมนต์นึงครับ อยากดูใต้เบาะนะครับ เหมือนกันไหมนะครับ ก็คล้ายๆนะครับ แต่ว่าฝาปิดตัวนี้นะครับ ตัวเก่านะครับ จะเป็นแบบเรียบๆนะครับ แบบเรียบๆตัวนี้จะเป็นนูนมาด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับบล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นบล็อกใหม่นะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 55.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ครับ เบาะก็จะเป็นสองสีนะครับ จะเป็นสี ด้านหน้าจะเป็นสีดำนะครับ ด้านหลังจะเป็นสี เทานะครับ อ่ะมีหลายคอมเมนต์นะครับ บอกว่า เบาะปิดยากนะครับ เบาะปิดไม่สนิทนะครับ มาผมจะบอกนะครับ วิธีปิดนะครับ วิธีปิดนะครับ เวลาเราปิดนะครับ เห็นในตัว ที่อยู่ในกล่อง U-Box แบบนี้ไหมนะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ ปิดแล้วมันอยู่ด้านนอกแบบนี้ครับแล้วก็กดลงมานะครับทำให้ ปีกตัวนี้ครับ ปีกตัวนี้ มันบานออกไปนะครับ เวลาเราปิดปุ๊บมันจะมาเกยตัวนี้ครับ เวลาปิดนะครับ อยากให้ค่อยๆปิดนะครับ แล้วก็โยกนิดนึงนะครับ ให้มันลงล็อกนะครับ แล้วค่อยกดลงไปนะครับ นี่นะครับวิธีปิดนะครับ แล้วก็วิธีเปิดนะครับ ให้เราหมุนกุญแจมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ ปุ๊บมันก็เปิดแล้วนะครับ ก็อยากให้ระวังนิดนึงเนาะเพราะว่าเห็นหลายท่านคอมเมนต์บอกว่าปัญหาคือ เวลาเราปิดเบาะนะครับ มันลงไม่สนิทนะครับ นี่ครับ พอมันเกยขอบปุ๊บมันก็จะลงไม่สนิทแล้วเราก็นั่งนะครับ แล้วก็เบี้ยวนะครับ นี่นะครับ ไปเราไปดู ตัวท่อนิดนึงนะครับ เราไปดูตัวท่อนิดนึงนะครับ มันจะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ <laughs> นี่นะครับท่อนะครับ มี cat ด้วยนะครับ มี cat ด้วยนะครับ เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ท่อเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์บล็อกไม้นะครับ มาดูที่แขวนนะครับ กระเป๋าหรือว่าแขวนถุงนะครับ นี่นะที่แขวนนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ นี่ ตัวนี้มันเป็นแบบสปริงล็อกด้วยนะครับ นะครับไม่ใช่ว่ามาวางไว้เฉยๆนะมันมีสปริงกดตัวเองด้วยนะครับดูนี่นะครับ มันจะเด้งสามารถเด้งได้นะครับ แล้วก็พับเก็บได้นะครับ นี่ส่วนกุญแจนะครับ กุญแจก็เป็นล็อกสองชั้นนะครับ เป็นกุญแจล็อกสองชั้นเหมือน เพราะว่ารถฮอนด้าจะมีสองชั้นซะส่วนใหญ่นะครับ เวลาเราล็อกเราก็หมุนสุดนะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้กุญแจนะครับเราก็ดึงออกนะครับ แล้วก็เอามือนะครับด้านของเรานะครับ ดัน ปิดนิดนึงนะครับ เพื่อ จะได้ป้องกันนะครับ การขโมยนะครับ แล้วก็เวลาเปิดก็ใช้ตัวกุญแจนะครับ หมุนนะครับ หมุนแล้วก็ ใช้ปลายอย่างเงี้ยแหย่เข้าไปนะครับ หมุนออกนะครับ นี่นะครับ เป็นล็อกสองชั้นนะครับกุญแจนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น USB มาให้เลยนะครับ สามารถ ผมว่าน่าจะวางขวดน้ำได้นะ ที่เก็บตรงนี้นะครับ ใหญ่มากนะครับ เวลาปิดก็ ใช้มือแงะนิดนึงนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็ปล่อยนะครับ นี่นะครับ เข้ากับตัวรถดีมากนะครับ เรียบนะครับ เรียบดีนะครับ มาดูหน้าปัดเรือนไมล์นิดนึงนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้ผมยังไม่ได้ต่อแบตให้ดูนะครับ ก็หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็จะมีบอกนาฬิกา บอกเหมือนกันก็ตัวท็อปนะครับ แค่ไม่มีนะครับ กุญแจนะครับ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ไฟสัญญาณการขโมยสีแดงนะครับ ส่วนอย่างอื่นมีหมดนะครับ มี eco นะครับ มี idling stop นะครับ มีให้หมดนะครับ ทุกอย่างนะครับ ก็มีนาฬิกา มีอะไรปรับเดี๋ยวใครอยากปรับก็ดูคลิปก่อนนะครับ วิธีปรับวิธีอะไรผมบอกไว้อยู่นะครับ นี่ สวยไหมครับ สวยไหมนะครับ ระบบ combine brake นะครับ ก็มีมาให้นะครับ ตัวนี้ ผมว่า combine brake นะครับสำหรับ Scoopy ผมว่าน่าจะให้ทุกรุ่นนะครับ เป็นตัว combine brake นะครับ ตั้งแต่รุ่นธรรมดายันตัวท็อปนะครับ ทั้ง3รุ่นนะครับ นี่ มาเดี๋ยวไปดูตารางการผ่อนนิดนึงนะครับ ก็หลาย ๆ ท่านคงจะเห็นในหลายคลิปแล้วรูปทรงดีไซน์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตารางการผ่อนให้ทุกท่านดูด้วยนะครับ ว่าใช้เงินกี่บาทนะครับ นี่นะครับ ราคานะครับ ราคาตัวรถนะครับ 50,000นะครับ ก็ใช้เงินดาวน์ประมาณ 8,000นะครับ นี่นะครับ ส่งประมาณนี้เลยนะครับ ก็36งวดก็ 1,800 บาทนะครับ36งวดนะครับ ถ้าใครอยากผ่อนระยะสั้นนะครับ12งวดก็ 4,260 บาทนะครับ ผ่อนปีเดียวจบนะครับ แล้วก็2ปี 2,500นะครับ อันนี้คือดาวผ่านร้านนะครับ ทางร้านเขาจัดเองนะครับ อันนี้ไฟแนนซ์ครับ ส่งประมาณ 2,676 บาท ถามว่าที่อื่นราคาเดียวกันไหมนะครับ ผมว่านะครับไม่เท่านะครับ อาจจะมีบวกลบนะครับ ให้ลองเข้าไปสอบถามดูก่อนได้นะครับ เพราะว่า ทุกที่จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ระยะทางการจัดส่งอะไรพวกนี้ครับ มันมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับ อันนี้คือเป็นคร่าวๆเป็นแนวทางเฉยๆนะว่าจะประมาณนี้นะครับ เวลาส่งนะครับ ก็ นี่ครับไฟแนนซ์มี2ไฟแนนซ์นะครับใช้เงิน9 บาททั้งคู่นะครับก็ออกรถได้นะครับ นี่นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ081นะครับ977 9592นะครับทรงเกษตรยนต์นะครับหน้าเทคโนนะครับโคราชนะครับ หน้าเทคโนโคราชครับผม Facebook ลองโทรเข้ามาลองทักเข้ามาถามได้นะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ นี่นะครับสีนะครับดูดีๆนะครับมันไม่ใช่สีน้ำเงินเข้มนะครับ เดี๋ยวดูตัวรถมาก่อนเนาะว่าชัดสวยไหมนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ นี่สีแดงสีดำทั้งหมดมี3สีนะครับตัวนี้เป็น รองท็อปหรือว่าเป็นตัวกลางสำหรับ Scoopy i นะครับไอ Scoopy นะครับไม่มี i แล้วนะครับ นี่นะครับสวยไหมครับสวยไหม ก็ใครอยากได้ก็ลอง ดูนะครับชอบรุ่นไหนนะครับสีไหนนะครับ ลองตัดสินใจเอานะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าจะไปดูรุ่นไหนก็ลองคอมเมนต์อยากดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวจะไปทำคลิปให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม